ครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสเปรียบเทียบว่านสองสายพันธุ์พี่น้องเบิ่งอีกคลิปครับพอดีดอกของเพิ่นได้เบ่งบานออกมาในช่วงเวลาเดียวกันนะครับระหว่างว่านช้างผสมโขลงกับว่านเขาควายใหญ่ครับมาเปรียบเทียบดอกของเพิ่นว่ามีความแตกต่างกันในลักษณะใดเนาะครับครับที่พี่น้องเห็นที่แตกต้นแตกกอไปแล้วครับก็คือเป็นว่านว่านช้างผสมโขลงนะครับส่วน ที่พี่น้องเห็นในลักษณะมีเพียงหัวของเพิ่นก็สิเป็นว่านเขาควายใหญ่ครับ ซึ่งก็ถือว่าว่านเขาควายใหญ่เพิ่นได้ออกดอกเร็วกว่าว่านช้างผสมโขลงครับเพราะว่าเพิ่นออกดอกมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นมาเนาะครับจนถึงปัจจุบันก็เดือนเมษายนแล้วครับ ส่วนว่าน ช้างผสมโขลงเพิ่นก็สิเริ่มออกดอกมาในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมาครับจนมาถึงเดือนเมษายนเนาะครับ แต่ว่าว่านเขาควายใหญ่ก็ถือว่าเป็นว่านดอกว่านชุดที่สองของเพิ่นครับสำหรับชุดนี้เนาะครับแต่ว่าเพิ่นก็มาเบ่งบานทันกันกับว่านช้างผสมโขลงพอดีครับก็เลยนำมาเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นดอกของเพิ่นเนาะครับก็คือว่านเขาควายใหญ่เพิ่นก็สิมีลักษณะปากดอก เป็นสีขาวแล้วก็บริเวณกลางกลีบดอกของเพิ่นครับสิมีลักษณะเป็นสีชมพูเนาะครับ ส่วนว่านช้างผสมโขลงครับก็สิมีลักษณะปากดอกเป็นสีขาวครับแล้วก็มีเส้นคาดโดยเขียวเนาะครับ ส่วนก้านดอกของเพิ่นครับก็ถือว่ามีความแตกต่างคือกันครับเพราะว่าว่านเขาควายใหญ่ครับเพิ่นสิมีลักษณะเป็นสีเขียวออกคล้ำๆเนาะครับก็คือออกเป็นสีเขียวอมน้ำตาลครับแต่ว่าว่านช้างผสมโขลงเพิ่นก็สิมีลักษณะก้านดอกเป็นสีเขียวล้วนครับ ในช่วงระยะเวลาการออกดอกครับถ้าพี่น้องสังเกตในช่วงต้นคลิปเนาะครับตามที่ผมได้เว้าไปแล้วก็คือ ว่านช้างผสมโขลงเพิ่นสิมีการแทงต้นแทง กอขึ้นมาในเวลาใกล้เคียงกันครับกับช่อดอกของเพิ่นเนาะครับเพิ่นสิมีต้นมีกอพร้อมกันกับช่อดอกของเพิ่นครับ สำหรับว่านเขาควายใหญ่เพิ่นก็สิมีเพียง ก้านดอกโทนๆครับเพราะว่าในช่วงเวลาใบเก่าที่เพิ่นยุบโตลงไปครับเพิ่นก็สิแทงก้านดอกขึ้นมาในเวลาทันทีแล้วครับ ในช่วงระยะเวลาที่เพิ่นออกดอกครับสำหรับว่านเขาควายใหญ่เฮาก็สิบ่เห็นต้นเห็นใบของเพิ่นครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับก็ถือว่ามีความแตกต่างกันโดยมากหลายครับสำหรับว่านเขาควายใหญ่แล้วก็ว่านช้างผสมโขลงนะครับ ครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งครับว่านช้างผสมโขลงก็สิเห็นลักษณะต้นแล้วก็ใบของเพิ่นนำเนาะครับตัวส่วน ว่านเขาควายใหญ่ก็สิมีเพียงหัวเดียวๆครับแล้วก็มีก้านดอกแทงขึ้นมาเนาะครับ คลิปนี้ผมก็สิบ่ขอเว้าถึงต้นแล้วก็ใบของเพิ่นครับเพราะว่าผมก็เคยนำเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งไปหลายคลิปแล้วครับสำหรับ ลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นเนาะครับสำหรับว่านสองสายพันธุ์นี้ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเพียงดอกของเพิ่นครับครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ